นี่เป็นตัวอย่างน้ำผลไม้ที่ใช้ในการไตเตรทนะคะ น้ำผลไม้ชนิดแรกคือน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ต่อด้วยประเภทที่สองก็คือน้ำส้ม และประเภทที่สามคือน้ำมะเขือเทศ สี่คือน้ำมะพร้าว ห้าคือน้ำองุ่น และกลุ่มสุดท้ายคือน้ำแตงโมนะคะ หลังจากกระบวนการนี้คือเราจะทำการปิเปตสารตัวอย่างมา อย่างละ สิบมิลลิลิตร ใส่ Erlenmeyer flask หลังจากนั้นเราก็จะหยดฟีนอฟทาลีนตัวแทนกลุ่มค่ะ ตัวแทนกลุ่มไปเอาฟีนอฟทาลีนมาอยู่ตรงนู้นค่ะ
ฟีนอฟทาลีน
ฟีนอฟทาลีน แล้วเทใส่บีกเกอร์นู่นเขียน label ว่าฟีนอฟทาลีนนะคะ อันนี้คือเราจะหยด indicator นักเรียนนำนำตัวอย่างกล่องออกเลยค่ะ ที่เป็นกล่องหยิบออกเลยค่ะ แต่ละกลุ่ม
ระแวงนะคะ
เอามาค่ะ ฟีนอฟทาลีนแบบรวดเร็ว เพราะว่าเขาเตรียมไว้ให้หมดแล้ว ขวดเล็กๆค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วบีกเกอร์มาด้วยค่ะ หนึ่งอัน
ฟังไม่ชัดเจน
เขียนฟีนอฟทาลีนนู่นตัดกระดาษ label ตัดนะคะ นั่นนั่นเขียนไว้แล้วมีไหมนั่นที่เขียนไว้แล้วโอเคค่ะ เอามาเลยค่ะ มาค่ะ เอา dropper มาด้วยหนึ่งอัน
ทำไมของเรามันน้อยวะ
เอามาจ้ะ เอามา เอามาเลยตุ๊บตับลูก เอาบีกเกอร์กับฟีนอฟทาลีนมา แค่นั้นพอค่ะ ค่ะ
อุ้ยพี่ก็มีองุ่นนะองุ่นอยู่ในกระเป๋า
แล้วก็ติดใส่บีกเกอร์ที่ตุ๊บตับเทฟีนอฟทาลีนใส่ ไม่ต้องเทเยอะนะคะ เทประมาณ สิบมิลลิลิตร
น้องมัน
แปะเลยค่ะบีกเกอร์นั้นนุ่น แล้วเราก็จะหยดสาร indicator ลงไป
ตัวมันโยกเยก
เทเลยลูก เทเลย
มันติดแบบติดสเกลอะ
ไม่เป็นไรค่ะ พอค่ะ พอค่ะ ไม่ต้องเทเยอะ เพราะว่าเราใช้แค่สามหยด เอ่อ ตัวแทนกลุ่มค่ะ มาหยด เอาตุ๊บตั้มหนูหยดก่อนก็ได้
ค่ะ
หยดค่ะ dropper หนูเอามาหยดไหนตัวตัวของหนูน่ะ ตัวอย่างของหนูอะกลุ่มหนูน่ะ หนูเอา dropper มาหยดสารใส่ นั่นอยู่ในตะกร้าสีเขียวน่ะ dropper
ค่ะ
แล้วก็ยกฟีนอฟทาลีนไปด้วยว่ะน่ะในบีกเกอร์ค่ะ ใช่
ในของดิฉัน
แล้วก็ทำการหยด
หยดตัวนี้ใส่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ หยดฟีนอฟทาลีนใส่สารตัวอย่างค่ะ
ใจเย็น สามอยู่
สามหยดค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองมือสั่นมือสั่น
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ
สาม
อ่ะ หยดต่อเร็วๆ ให้แบบรวดเร็วค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
หนึ่ง สอง
โอเค กลุ่มต่อไปค่ะ แล้วหนูก็เอาสารนี้กลับไปไตเตรทที่กลุ่มตัวเอง ดูปริมาตรที่ลดลงนะคะ ว่าใช้ไปเท่าไหร่ เราเริ่มจากห้าสิบอ้าว เร็ว กลุ่มไหน แบบรวดเร็ว กลุ่มไหนต่อ
ต่อแจ็ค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  ไม่ก็หยดหยดเกินเหรอ ไม่ไม่เป็นไรหรอกให้คนอื่นก่อนก็ได้ถ้าโต๊ะเราอยู่ตรงนี้เอง
ถ้าหยดเกินเหรอคะครู ไม่รู้ถามคุณครูไม่ตอบ
อะไรคะ
ถ้าหยดเกินเหรอคะครู
คือเอาให้มันพอดีอ่ะ ถึงให้คนเดียวเป็นคนหยดไง เพราะหนึ่งหยดแต่ละคนไม่เท่ากัน แรงแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
แรงถึงไหม แรงถึงหรือเปล่า
อ่ะต่อค่ะ กลุ่มต่อไปเร็ว แบบรวดเร็ว
กลุ่มเราอยู่ตรงนี้เองให้คนอื่นก่อน ถึงเราหยุดไปเราก็ไม่ได้ไปนั่งทำ
เออ
อ่ะไปไตเตรทนะคะ ดูปริมาตรที่อยู่บนเขตศูนย์นั้นหมายความว่าปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร ลดลงเท่าไหร่ นักเรียนก็บอกนะคะว่าลดลงไปเท่าไหร่ เวลานักเรียนหยดนักเรียนก็ยก dropper ขึ้น อย่าให้มันไปแตะกับขอบ อย่าให้แตะค่ะ ยกขึ้น อย่าให้แตะ ให้เอียง สี่สิบห้า องศาค่ะ
ฉันเห็นนะตัวเยอะ
ไปยกกลับไปค่ะ ช่วยกัน ถ้าเป็นผลไม้ตามท้องถิ่นเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ
น้อง
ยกขึ้นเอียง สี่สิบห้า องศาค่ะ โอเค
สองทุกคน
มีหยดสารไม่เป็น
วางไว้ตรงขอบนี้ก็ได้
ไม่ต้องเทค่ะ นู่นหนูต้องเทปล่อยสารที่อยู่บนบิวเรตนะใส่ค่ะ
หมายถึงไอ้ตรงกลางอะวางไว้ตรงขอบแล้วรูมันจะอยู่ตรงนี้พอดี
ได้ยังนี่ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวเนาะ ก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นอะไรคะ
สีม่วงสีชมพู
เป็นสีม่วง
สีม่วงหรือสีชมพูดูดีๆ
สีชมพู
สีชมพูอ่อนๆนะคะ ถูกต้องค่ะ
ม่วงปะแรมปะแรม
นะคะ อันนี้เป็นส่วนของน้ำมะพร้าว กลุ่มนี้เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ สีเริ่มต้นของน้ำสตรอเบอรี่นั้นเป็นสีแดงเนาะ ก็จะออกสีเป็นสียังไงคะ สีออกม่วงนะคะ กลุ่มต่อไปเป็นตัวอย่างน้ำ น้ำมะเขือเทศใช่ไหมคะ
น้ำองุ่นองุ่นแดงค่ะ
น้ำองุ่น น้ำองุ่นแดงเริ่มแรกนะคะ เริ่มแรกจะเป็นสี สีแดง สีแดงนะคะ พอเราไตเตรทเสร็จปุ๊บ ก็จะกลายเป็นสี สีดำนะคะ เราใช้ปริมาตรเท่าไหร่คะ แต่ละอันใช้เท่าไหร่คะ สิบ เท่าไหร่เราจดไว้
ตัวแรกตัวแรกที่ใช้ไปนะคะ หนูใช้ไปห้ามิลลิลิตร
ห้ามิลลิลิตร ตัวต่อมา
ตัวต่อมาใช้ไปสี่มิลลิลิตร
ค่ะ ต่อมา
เป็นสี่จุดสองมิลลิลิตร
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ อ่ากลุ่มที่เรียนมาไตเตรทตัวนี้รอ ดามมาดาม เนี่ยเอามายกมาไตเตรทกับเพื่อน กลุ่มนี้ได้หรือยังคะ
เฮ้ย
ได้หรือยังน้ำส้มเปลี่ยนสีหรือยัง เปลี่ยนจากสีอะไรเป็นสีอะไรคะ
เป็นสี เอาน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลหน่อยค่ะ
น้ำตาลอย่างน้ำตาลแล้วปริมาตรที่หนูใช้แต่ละอันเท่าไหร่คะ
ประมาณ ประมาณ
อย่าประมาณค่ะหนูอ่านค่าจากบิวเรตได้เลย
อันแรกจะได้ หกจุดสองค่ะ
ค่ะ
อันที่สองจะได้ เจ็ดจุดสอง
อ่าหกจุดสองเจ็ดคนเดิมไตเตรทไหมคะ คนเดิมอ่าโอเคค่ะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นน้ำแตงโมไม่ต้องเติมก็ได้ไม่ต้องเติมก็ได้ค่ะสามารถนับต่อจากตัวนี้แล้วก็ไตเตรทได้เลยอ่ะพี่รินทำค่ะ
พี่รินทำจ้า
เดี๋ยวเขายกเอง
เออเออ
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ ถนัดมือไหนคะทีริน
ถนัดมือขวา
มือขวาใช้มือ ใช้มือขวาจับ Erlenmeyer flask
อันนี้นะ
Erlenmeyer flask อ่าโอเคแล้วจะขวางตัวเองเพื่อ
ผมงงนะนี่
อ่ะใช้มือขวาจับ Erlenmeyer flask ค่ะมือซ้ายจับบิวเรตเพื่อปล่อยโอเคค่ะ แล้วก็ปล่อยเขย่าหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะทวนทวนโอเค
ไม่เอาไม่กูยังไม่ติดเลย
ไม่ได้ติดเลย เข้มข้นมากอันนี้เป็นน้ำแตงโมแบบเข้มข้นที่เขาใช้ทำน้ำปั่นใช่ไหมคะ
ครับผม
เปลี่ยนยัง ปริมาตรนั้นเท่าไหร่ดูด้วยนะน่ะหยดหยด
มันไม่
ฟีนอฟทาลีนหรือยัง
โอ้ยหยดฟีนอฟทาลีนหรือยัง
หยดแล้ว
หยดแล้ว stop ก่อนดิ stop เอาขึ้นมาเอา
ตอนแรกมันไม่ถึงนี้
ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนับต่อได้
ต่อได้ นับต่อจากอันนั้น
มันใช่ไหมนี่ หยดแล้วครับ
มัน เปลี่ยนอยู่แต่รู้ป่ะ
มันดูดูไม่ชัดเนาะ
หยดสามหยดอ่ะ
ค่ะฟีนอฟทาลีนสาม
ครับผม
มันส้มจางอยู่นะแต่มันแต่ไม่รู้เพราะว่าจางที่น้ำที่ใส่ลงไป
เพราะว่ามันเข้มข้นมาก น้ำแตงโมตัวนี้เข้มข้นมาก
มีน้ำตาลด้วย
นี่ใกล้แล้ว
เปลี่ยนอย่าง
ใช่แล้วแต่จะหมดแล้วดิ
สารจะหมดแล้วจ้า
เออใส่
มันจะวิ่งไหม
ไปหา
เราต้องล้าง
ล้างค่ะล้างได้เลยแล้วก็เอาตามธรรมชาติมาทำทำแบบเดียวกัน
เออเอาเลยนะ
เอาแบบสดทำเปลี่ยนหรือยังคะทีดิน
พอแล้วให้เข้มกว่าเดิม
สีเข้มกว่าเดิมเหรอ ดูยากเนาะมันไม่ได้เปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนเหมือน ผลไม้ที่นำมาไตเตรตจะมีสารที่เรียกว่ากรดซิตริกอยู่เมื่อทำการวัดโดยใช้เทคนิคของ Universal Indicator ในการวัดนะคะ ใช้กระดาษ Indicator จุ่มลงไปจะเห็นว่ามีค่า pH เท่ากับ สี่ เมื่อนักเรียนวัดให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ แต่เมื่อเรานำไปทำการไตเตรตกับเบสแก่นะคะ โดยส่วนมากแล้วถ้าจะไตเตรตหากรดอ่อนเราก็ต้องใช้เบสแก่ในการไตเตรต ไตเตรตแล้วจะดั้งได้คุณสมบัติของสารที่เป็นเบสนะคะ โดยสีของฟีนอล์ฟทาลีนจะเปลี่ยนสีที่ pH แปดจุดสาม ไปจนถึง สิบ นะคะ จะเปลี่ยนสีไป โดยนี้ออกสีเป็นสีดำคล้ำนะคะ ภาพที่เห็นก็แสดงว่าเด็กนักเรียนสามารถไตเตรตได้ถูก ส่วนปริมาณสารโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่อยู่ในบิวเรตที่ใช้ไปขึ้นกับมือของแต่ละคนนะคะว่าไตเตรตได้ไม่เท่ากัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Surapa Saengsawang ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้เด็กๆก็สนุกมากเลยค่ะ ได้ทำการวิเคราะห์หาปริมาณสารกรดซิตริกในผลไม้ชนิดและยี่ห้อต่างๆที่มีตามท้องตลาด ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ